นะครับ เป็นธรรมะที่ ค่อนข้างที่จะละเอียด ผมจะค่อยๆเล่าไป ตามความรู้สึก ของผมนะครับ ตามความเข้าใจทั้งหมด ตั้งใจฟังให้ดี สิ่งที่เราสะสมมาทั้งชีวิต สิ่งที่เราเชื่อมาทั้งชีวิต ว่าทุกอย่างเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สิ่งที่เรา จำได้หมายรู้มาทั้งหมด ไม่ว่าชาติไหนๆที่เราจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี ที่มันได้สั่งสม อยู่ในเนื้อของจิต เนื้อของจิตนี้ มันได้สั่งสมมานานเหลือเกิน88ล้านชาติ มากมาย แต่องค์ปัญญาองค์ความรู้ที่มันได้สั่งสมมาเนี่ย มันทำไม่ได้อยู่อย่างเดียว มันไม่สามารถทำให้มัน พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้เลย องค์ความรู้เช่นนี้ ไม่สามารถทำให้ เข้านิพพานได้เลย ต้องไปเวียนว่ายตายเกิด เป็นสัญญาเก่าๆที่เราเข้าใจว่านี่คือเรา นี่คือมนุษย์ นี่คือ1 บวก 1เท่ากับ2 1 ลบ 1เท่ากับ0มันมีความทรงจำอยู่อย่างนี้ เราจำได้อยู่อย่างนี้ แต่ สิ่งที่เราเข้าใจเนี้ยล้วนไร้ค่า ไร้ค่ามากในทางวิมุตติ สิ่งที่พระอาจารย์ท่านได้ทำคือกำลัง ดับสัญญาดับอารมณ์ กับองค์ความรู้เดิมที่เรามันไร้ค่าไร้ประโยชน์นั่นแหละ ท่านก็เลยให้องค์ปัญญาองค์ความรู้ชนิดใหม่เข้าไป โดยที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน ในตอนเริ่มต้นพระอาจารย์บอกว่า1 บวก 1เท่ากับ0ให้องค์ปัญญาใหม่สำหรับพวกเรา1 บวก 8เท่ากับ88นี่พอนึกภาพออกไหม ให้องค์ปัญญาใหม่เส้นทางใหม่ ความเป็นไปได้ใหม่ ที่ สัญญาเดิมๆมันไม่สามารถทำให้บรรลุธรรมได้ ท่านให้ต้องให้องค์ปัญญาองค์ความรู้ใหม่ เพื่อให้เข้าไปประดับกับจิต ที่มันไร้ค่าที่มันไม่มีประโยชน์ที่สั่งสมมาก็เท่านั้น ท่านก็เลยให้องค์ปัญญาใหม่ว่า ลูกทั้งหลายเอ้ย เราไม่ใช่มนุษย์ เราไม่ใช่คน เราไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เราไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น เราไม่ได้เป็นกับอาการ เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลย และเราก็ไม่เคยตาย ไม่เคยเจ็บไม่เคยเป็นอะไร เห็นไหม องค์ความรู้ชนิดใหม่ ที่พระอาจารย์ท่าน ได้ให้องค์ความรู้กับมัน ลูกเอ้ย ที่ท่านว่ามันทุกข์นั่นน่ะมันไม่ทุกข์หรอ มันไม่ได้เป็นอะไรเลยลูกเอ้ย อย่าไปวุ่นวายอย่าไปใส่ใจมันเลย เราไม่ได้เป็นอะไร เราคือความว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ ที่ไม่เกี่ยวกับอาการกับเพิ่มทุกอย่างเลย เห็นขององค์ความรู้ใหม่นี้ไหม พอท่านฟังแรกๆท่านก็ยังรู้สึกเอะใจเลย เราไม่ใช่มนุษย์ มันรู้สึกกระตุกจิตกระชากใจขึ้นมา มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ในโลกใบนี้เขาไม่คุยกันนะ ในโลกใบนี้เขาคุยแต่ว่าเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนสอนมาตั้งแต่เด็ก เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันนี่คือต้นไม้นะนี่คือ แต่พระอาจารย์ท่านสอนว่าเราไม่ใช่มนุษย์เราไม่ใช่คนเนี่ยอันนี้ไม่ได้เรียกว่าต้นไม้อันนี้ไม่ได้เรียกท้องฟ้าเห็นไหม ท่านในองค์ปัญญาใหม่สำหรับพวกเรา แล้วองค์ปัญญาใหม่นี่แหละจะมาแทนที่องค์ปัญญาที่ของเดิมที่มันเน่าเหม็นที่มันไร้ค่าที่มันไม่มีประโยชน์ ที่สั่งสมไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ สั่งสมแล้วก็ เป็นแค่ซากเศษที่ไร้ค่า เพราะมันไม่สามารถทำให้เราพ้นทุกข์ได้เลย พอนานๆเข้าท่านพูดแต่องค์ปัญญาตัวใหม่นี้เข้าไปเรื่อยๆจิตเริ่มยอมรับเอะใจขึ้นมาว่าเฮ้ย เราไม่ใช่มนุษย์เว้ย เราไม่ใช่คนเว้ย นี่ให้องค์ปัญญาสำหรับจิตใหม่ แล้ว จิตนี้มันก็จะไม่เล่นกับอาการทุกอย่าง เพราะ จิตนี้ยอมรับศิโรราบจากหัวใจของมันว่า มันคือธาตุใสบริสุทธิ์ ที่ไม่เกี่ยวกับอาการของขันธ์ห้า ไม่ได้เป็นอะไรกับขันธ์ห้า ไม่ได้เป็นอะไรกับรูปร่างกายนี้ เห็นไหมคนบนโลกใบนี้เขาสอนกันว่าร่างกายเราเห็นไหม แต่พระอาจารย์จะสอนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา เวทนานี้ก็ไม่ใช่เราเห็นไหม สัญญาสังขารวิญญาณนี้ก็ไม่ใช่เรา แม้กระทั่งผู้รู้นี่ก็ยึดไม่ได้ จากจิตที่มันยึดทุกเรื่องเลยเพราะสัญญาที่มันจำแล้วก็มันก็ยึดถือ ว่าเป็นตัวเป็นตนนั้น มันได้ล้างสัญญา ดับสัญญาดับอารมณ์ที่มันเคยยึดติดทั้งหลาย สรุปแล้วยึดอะไรไม่ได้สักสิ่งสักอย่างเลย ไม่มีเราเลย จิตมันฟังย้ำๆซ้ำๆจนมันยอมรับ โอ้ใครจะไปรู้ล่ะธรรมะอันละเอียดเช่นนี้ ใครจะไปรู้ได้ นี่เป็น องค์ปัญญาองค์ความรู้ที่พระอาจารย์ท่านได้ ยัดเยียด องค์ความรู้เนี่ย ที่จาก1 บวก 1เท่ากับ2เนี่ยตอนนี้ท่านกำลังสอนว่า1 บวก 1เท่ากับ0โอเคไหมครับพอเข้าใจไหมครับสาธุ
โอ้สาธุครับพี่ใหญ่โอ้งดงามมากสาธุครับพี่ใหญ่ครับ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
เจเอ่ย
เท่ากับ0ค่ะ8บวก8 88บวกกันก็เท่ากับ0ค่ะ
ญาณโทรศัพท์มันไม่มีตัวตน แต่มันมีพลังงานอะไรบางอย่าง เสียงนี้ก็ไม่มีตัวตน แต่ทำไมทำให้คนขนลุกได้น้ำตา ร่วงได้ร้องไห้ได้ เพราะมันมีพลังงานบางอย่าง สิ่งหนึ่งที่เห็นสัจธรรมความจริงก็คือว่า มันไม่มีตัวตนก็จริง แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะสลายนี่ข้าพเจ้าขอทำความงดงามไว้ ประดับโลกานี้ไว้สักครั้งได้ไหม ให้มันมีใครขนลุกน้ำตาไหลสักครั้งได้ไหมเสียงเนี้ยมันไม่มีตัวตนก็จริง แต่มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ไปกระแทกจิตของท่าน ให้ท่านได้เข้าถึงตรงนั้น คลื่นสัญญาณโทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันไม่มีตัวตนแต่ทำไมมันสามารถใช้ได้ ฉะนั้นแล้ว ถึงมันจะไม่มีตัวตน แต่ขอทำให้มันดีงามเป็นพรหมจรรย์เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม คลื่นโทรศัพท์นี้ขอใช้มันเพื่อธรรมะนี้ได้ไหม สัจจานี้ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อกงขัง สัจจานี้ตั้งมามันก็ไม่มีตัวตนเช่นเดียวกัน แต่ขอสร้างผลงานคุณงามความดี หรือ สิ่งที่งดงามไว้ประดับโลกนี้ได้ไหม ก่อนที่ท่านจะหมดจด เมื่อมันหมดจดเข้าถึงนิพพานแล้วสัจจะก็ไม่ต้องแบกกันอีกต่อไป แต่ก่อนที่จะทิ้งมันไป เอาดอกไม้นั้นมาดอมดมก่อนได้ไหม ให้มันชื่นใจสักครั้งหนึ่ง ให้มันดื่มด่ำไปกับธรรมะธรรมในธรรมเนี้ย สักก่อน อย่าเพิ่งถือแล้วก็โยนทิ้งเลยเหมือนขี้หมาก้อนแห้งๆเอามาชื่นชมสักนิดเดียว เนี่ยสัจจะไม่ได้เป็นคงขังอะไร แต่ขอให้มันได้ มันเกิดขึ้นมาแค่ชั่วคราว แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะจากไปเนี่ย ข้าพเจ้าขอไว้ลายสักหน่อยหนึ่งได้ไหม มันมีคนถามว่าทำไมดอกไม้มันเกิดมา แล้ว7 วันมันเหี่ยว มีคนถามว่าแล้วมันจะเกิดมาเพื่ออะไร ในคุณค่าของมันแค่7 วันนั้น ก่อนที่มันจะสลายขอให้ทุกคนได้ชื่นใจกับมัน ได้เต็มหัวใจกับดอกไม้เนี่ย แค่7 วันนี้ก็ชื่นใจแล้ว เนี่ยเห็น ความงดงามนี้ไหม เสียงเนี่ยมันไม่มีตัวตนก็จริง แต่มันสามารถเป็นสิ่งที่งดงามพลังงานอะไรบางอย่างที่ล้างสัญญาเก่าๆได้เช่นเดียวกัน ภาษาสมมุติ ถ้าจะบอกว่าเป็นตัวร้ายก็ใช่ แต่จะบอกว่าต้องอาศัยมันเพื่อที่จะพ้นจากมัน ต้องอาศัยความคิดเพื่อที่จะพ้นจากความคิด นะ อย่าเพิ่งทิ้งสเปะสปะ เอามาดอมดมให้มันหายคิดถึงกันก่อนเดี๋ยวก็ทิ้งไปนะสาธุ
น้อมกราบสาธุค่ะ